สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่กับช่องวริศฟาร์มนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นคลิปที่เฮาบ่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าอยากจะถ่ายไว้ให้เบิ่งนั่นเองนะคะอ่าคลิปนี้เกิดขึ้นก็คือว่าควายค่ะพี่น้องคะควายตกลงไปในบ่อน้ำนะคะ ลึกกว่าห้าเมตร แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าน้ำยังมีบ่หลายนะคะ น้ำยังมีบ่หลาย น้ำยังบ่ลึกนะคะ ทีนี้พอมันตกลงไปเนี่ย เฮาบ่รู้ดอกค่ะว่ามันตกลงจั่งใด เพราะว่าบ่มีคนเห็น แต่พอยามมื้อแลงนะคะ จะมาไล่ควายเข้าคอกนะคะ อ่ะ หายไปตัวหนึ่งนะคะ ก็เลยออกตามหาแล้วก็เห็นว่าตกอยู่ในบ่อค่ะ หนึ่งตัว แล้วส่วนตัวนี้คือตัวแม่นั่นเองนะคะ ตัวที่เป็นแม่ ส่วนตัวที่ตกลงไปอันตัวลูกค่ะ ลูกชายเพิ่นนะคะ ตกลงไปแล้วขึ้นเองบ่ได้นะคะ ก็เลยต้องเนี่ยค่ะ พากันมาซอย ช่วยกันหาทางนะ ที่จะทำยังไงให้ควายตัวนี้ขึ้นจากบ่อน้ำได้นั่นเองนะคะ มันค่อนข้างชันนะพี่น้อง มันขึ้นบ่ได้นะคะ มันขึ้นยากเนาะ ก็เลยต้องซอยกัน ควายตัวนี้เป็นควายตัวผู้นะคะ ชื่อว่าบักทองแดงค่ะนะ ชื่อว่าบักทองแดงนะคะ มันตกลงไปแต่โดนมาได้เราก็บ่ฮู้คือกัน เฮาก็ไปเฮ็ดแนวอื่นนะคะ พอจิมาไล่เข้าคอกยามมาแลง อ้าว หายไปก็เลยต้องมาซอยกันนะคะ ตอนนี้นะคะ พ่อก็กำลังเอารถไถมาเกตดินให้มันไหลลงไป ให้มันเป็นทางที่เป็นแบบ เอ่อ เขาอย่างลดความสั้นของบ่อ ให้มันแบบว่าสโลปสโลปจักหน่อยหนึ่ง พอที่ว่าจะเป็นทางให้บักทองแดงเนี่ยขึ้นมาจากบ่อให้ได้นั่นเอง โอ้ย ซอยข่อยหน่อยเด้อ ซอยข่อยหน่อยเด้อ ทองแดงก็อยู่ข้างล่างนั่นนะคะ อ่ะ ก็มารอลุ้นกันเด้อค่ะ ว่าทองแดงสิขึ้นได้บ่เนาะ พ่อก็ค่อยๆเกตดินลงไป คนรอลุ้นก็รอลุ้นเนาะ ฮึบฮึบ โอ้ อ่ะ ตอนนี้ก็มีตาสมนะคะ ตาสมลงไปจับเสือกเอาไว้ บ่ให้มันย่างหนีนั่นเองนะคะ ก็จะให้มันอยู่ทางนี้เนาะ มันจะได้บ่ต้องย่างไปขึ้นทางอื่นนะคะ คุณตาก็จับไว้เป็นอย่างดี คุณตาสมของเฮานะคะ อ่ะ หันมายิ้มหนึ่งกรบนะจ๊ะ ทองแดงนี่ก็เป็นควายหนุ่มนะคะ ก็อาจจะอาจจะขี้ดื้อจักหน่อยนึง ก็อาจสิย่างอยู่เลาะๆอันคูน้ำนี่ล่ะนะคะ ก็สิมื่นลงแนวใดบุนี่เพิ่นจั่งได้ตกลงไป สิฮ้องเอิ้นหาผู้ใดมาซอยน้อ บัดนี้ก็สิคิดอยู่ล่ะเนาะ นี่ก็ย่างหนีทางขี้ดินลงว่าหันนี่จักหน่อยหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เกดินใกล้จะเรียบร้อยแล้ว ก็จูงกลับขึ้นมาทางนี้นะคะ ให้ลองย่างขึ้นเบิ่งว่าสิขึ้นได้บ่ค่ะ อ่าทางนี้ก็เกตดินกันนะคะอ่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาจักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะให้ดินมันแบบว่าเฮ็ดให้ควายนี่สามารถย่างขึ้นได้นะคะแต่ก็ใกล้สิแล้วแล้วละนะคะทุกคนก็ยังอยู่ช่วยเป็นกำลังใจให้กันตอนนี้นะจ๊ะเอาละค่ะได้เวลาทองแดงย่างขึ้นแล้วอึบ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 ได้บ่ได้ได้บ่ได้ได้บ่ได้เย้เรียบร้อยนะจ๊ะปลอดภัยขึ้นได้แล้วเนาะอันนี้ก็แม่เพิ่นนะแม่บักทองแดงมายืนถาลูกโอ้ยบักขี้ดื้อใหญ่เอ้ยเนาะดีแล้วลูกปลอดภัยปลอดภัยขอบคุณทุกคนที่มารอลุ้นไปนำกันเด้อจ้า